สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ สามสิบนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานนี้ลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะมาแค่สายรูดลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนี่ยสูตรก็ถือว่ายังเดินดีนะครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามที่ผมพูดไว้ในคลิปทุกครั้งเนาะก็จะ ก็จะมีโชคนะครับพี่เนาะโชคในรอบลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับแต่ลาวสตาร์เนี่ยขอโทษด้วยนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกสอง สาม แปดกับหนึ่ง หนึ่งนะครับพี่เนาะดูนะครับผมให้รอบ วี ไอ พี เขาดันมาออกหวยลาวสตาร์สามตัวเลยนะครับ แล้วก็สองตัวเนาะเนี่ยเน้นเลยแปด สาม สาม แปด แต่ว่าพี่ๆบางท่านนะครับชอบเอาในตัวเจาะหรือว่าเอาลาวสตาร์ วี ไอ พี เนี่ยไปเสี่ยงโชคในรอบลาวสตาร์นะครับเพราะว่าบางครั้งเขาชอบสลับกันนะครับพี่เนาะแนวทาง นะครับก็ เขาเรียกว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะ ก็ในรอบแรกของเราหลุดไปนะครับลาวสตาร์ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้แปดกับสองผลที่ออก แปด แปด สี่ หนึ่ง เก้านะครับใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดสี่นะครับเน้นแปดสามเนาะมาแปดสี่แต้มเดียวนะครับ ก็มาสายรูดนะครับในรอบ วี ไอ พี ส่วนแนวทางของวันที่สามสิบนะครับพี่ๆก็ขอให้เฮงปังๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเดี๋ยว จะลงให้หลังคลิปลาวสตาร์เนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับพี่ๆสำหรับลาวพัฒนา ลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลขสามกับ เลขสามกับเลขเจ็ด นะครับพี่ๆรูดไปที่ เลขสามนะครับ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สามตัวนะครับผมเจ็ด สาม หนึ่ง นะครับ สาม หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ส่วนรอบลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับผมให้ ให้สามกับเก้านะครับสามกับเก้ารูดไปที่ เก้า นะครับรูดไปที่เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด สามตัวให้ไปที่สาม สามเก้าสามนะครับพี่พี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็แอดขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ